ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ประจำวันศุกร์นะครับ เป็นศุกร์ที่ เดือนมกราคมนะครับ กลางเดือนมกราคมปีหกเก้าครับ เป็นศุกร์ที่ อากาศก็ยัง หนาวๆอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยตามภาษาของคนเลี้ยงหมู มีประเด็นอยู่สองประเด็น หนึ่งถึงสองประเด็นนะครับ คิดว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับฟังนะครับ ประเด็นแรกเลยเป็นคำถามยอดฮิตนะฮะ เป็นการตอบคำถามพูดคุยในประเด็นคำถามนะครับ คือมีหลายท่านนะครับที่ทักทายเข้ามา ถามว่า ช่วงตรุษจีนนี้ ราคาหมูจะเป็นยังไงจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่มีใครนะฮะที่จะ ฟันธงได้เลยนะครับแต่ก็ ไม่อยากให้ใครหวังนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแต่ก็อย่าหวังให้มากมายนะครับตามที่สังเกตดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับขายจริงก็ จะอยู่ระหว่างที่หกสิบถึงหกสิบกลางๆนะครับบางท่านก็อาจจะทะลุไปถึงเจ็ดสิบแล้วนะฮะ เท่าที่ มีท่านผู้ฟังผู้ชม คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าขายได้เจ็ดสิบแล้วนะฮะ นั่นก็คือราคาขายจริงนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าขายจริงทำไมผมไม่บอกว่าขายเท่านู้นเท่านี้นะครับได้เท่านู้นเท่านี้อันนี้ก็ต้อง ขอสงวนไว้นะครับเพราะว่ามีข้อตกลงไว้กับผู้ซื้อนะฮะว่าอย่าบอกราคาจริงนะครับเอาให้ราคารวมๆ เอาระหว่างดีกว่า อันนี้ก็เพราะว่าคนซื้อนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองนะครับกับคนขายบางท่าน อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะบอกไปตรงๆเลยได้ไหม คือคนซื้อนะครับบางทีมาซื้อกับผมอาจจะซื้อสมมุติว่าสิบบาทนะครับแต่ไปซื้อกับคนอื่นแปดบาทอย่างนี้มันก็ถ้าผมบอกว่าสิบบาทเดี๋ยวก็จะมีข้อต่อรองต่อเถียงกันนะฮะ ก็จึงเป็นที่ตกลงกันไว้ว่าเอากลางๆดีกว่าก็หกสิบถึงหกสิบกลางๆนะฮะ หรือบางท่านก็อาจจะขายได้ถึงเจ็ดสิบนะครับต้องเข้าใจนะฮะ ราคาประกาศถึงแม้ว่าจะเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ แต่นั่นก็คือเป็นราคากลางราคามาตรฐานที่ประกาศให้รู้ความเคลื่อนไหว นะครับ ในมุมมองของผมนะครับตรุษจีนนี้ที่จะถึงนี้นะครับราคาก็คงขยับขึ้นไม่มากหรอกครับ ราคาขยับขึ้นไม่มากนะครับ ตอนนี้อาจจะอยู่ที่เจ็ดสิบกว่า ไม่แน่นะฮะจันทร์ที่จะถึงนี้ก็อาจจะยืนหรือลดก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูวันจันทร์ที่จะถึง ส่วนในเรื่องว่าขาดทุนหรือไม่นะช่วงนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ใครที่ลดต้นทุนได้ เลี้ยงหมูลดต้นทุนได้เนี่ยมันก็โอเคนะฮะแล้วก็รักษาสุขภาพหมูให้ได้ดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่แค่แกลนนะครับ ซึ่งเรื่องแค่แกลนนี่มันก็มีมาจากปัจจัยหลายเหตุนะครับที่จะทำให้มันแคละแกลนได้นะฮะ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ อันนี้ หลายท่านมีความกังวลโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับ ช่วงนี้นะครับเอ๊ะหมูทำไมมันไอจามบ่อยเสียเหลือเกินนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศยังเปลี่ยนแปลงอยู่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับกลางคืนเนี่ยตกมาหนาว กลางวันร้อนโดยเฉพาะหมูเล็กๆเนี่ยครับถ้าเราให้ความอบอุ่นไม่เพียงพอนะฮะ ก็อาจจะมีไอจามนะครับเป็นระบบทางเดินหายใจได้นะครับเป็นหวัด ได้นะครับก็หมั่นดูแล ข้อสำคัญก็คือรักษาความสะอาดและก็รักษาคอกให้แห้งอยู่สม่ำเสมอให้ ความอบอุ่นนะครับ ให้ความอบอุ่นให้ได้ บางท่านก็ยังมีข้อสงสัยเอ๊ะผมก็ให้แล้วนะ วัคซีนปอด ครับมันก็ไม่อยู่หรอกครับนะอันนั้นมันเป็นการป้องกันล่วงหน้านะการให้วัคซีนปอด ไม่ว่าจะเป็นไมโครหรือเซอร์โครก็ตามทีนะครับ มันไม่ได้ครอบคลุมไปหมดทุกอย่างหรอกครับ นะ มันขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ เลี้ยงหมูต้องเอาใจนะฮะต้องเอาใจใส่ ไม่ใช่ว่าสักแต่เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็พูดตามประสบการณ์นะครับผมก็ใช้มาทุก วัคซีนนี่แหละครับใช้ทุกตัวนะฮะ ขึ้นอยู่กับความจำเป็นนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือรักษา สภาพแวดล้อมนะครับ ถ้าลมมันโกรกมากจนเกินไปนะฮะผมก็จะเอาสแลนลงนะฮะ แต่ถ้า มันร้อนผมก็จะเอาสแลนขึ้นนะครับ นี่คือปัจจัยในการเลี้ยงหมู ก็ลองท่านเลี้ยงไปนานๆท่านจะ สังเกตได้แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ สิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับแต่คิดว่าไม่สำคัญ แม้ว่าจะเลี้ยงหมูหลังบ้านก็ตามทีครับ ส่วนสุขภาพหมูไอแล้วจะทำยังไง ก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเราให้วัคซีนครบทุกตัวเนี่ย ถ้าไอแล้วก็รักษาไปตามอาการนะครับเป็นไข้ก็รักษาตามอาการนะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะฮะตัวไหนที่มันเป็นไข้โดยเฉพาะหมูเล็กนะ หางตก ขนตั้ง หมูเย็นตัวร้อนนี่ครับคืออาการเบื้องต้นนะครับในการที่จะ เช็คสภาพหมูเราเช้าๆตื่นขึ้นมาก็ลองดูหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการดูแลหมูเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝาก โดยเฉพาะท่านที่มือใหม่ๆ ให้สังเกตดูนะครับว่าเช้าขึ้นมาตัวไหนมันไม่ลุกมากินอาหารตอนเช้าเนี่ย ก็ให้ไปสัมผัสดูหน่อยครับ เรื่องอาหารก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าใช้อาหารยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่มันดีนะครับ โตไว อันนี้ก็พูดย้ำกันอยู่เสมอนะครับว่าหมูที่จะโตไวนั้นมันไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับอาหารเสมอไปนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับ และขึ้นอยู่กับสุขภาพหมูด้วย ผมจึงไม่เน้นในเรื่องแบรนด์ของอาหารครับ เพราะว่าทุกแบรนด์ก็ได้มาตรฐาน โปรตีนก็ได้มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับมันขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่ของเราหรอกนะฮะที่จะทำให้หมูเรานั้น ไม่แค่แกลนไม่อะไร เปรียบง่ายๆนะครับเลี้ยงไก่แจ้กับเลี้ยงไก่โต้งเนี่ย ไก่แจ้กินเท่ากันไก่โต้งกินเท่ากันแต่ทำไมไก่โต้งมันใหญ่กว่ามันโตกว่าน้ำหนักมากกว่าอันนี้ก็เปรียบเทียบได้เหมือนกันกับสายพันธุ์หมูนะฮะ เลี้ยงหมูแคระหมูบ้านมันก็โตได้เท่านั้นแหละครับอายุเท่ากันมันก็น้ำหนักมันก็จะไม่เท่ากัน นี่คือความเป็นจริงนะครับ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับฟัง ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ รบกวนเวลามาก็เพียงแค่นี้แหละครับเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ